ของหนิงตอนนี้เองก็อยู่ในช่วงเวลาของการแก้ปัญหาอยู่ค่ะ คือไอ้กรณีข่าวแรกใช่ไหมคะ คือเอาจริงๆนะบางทีเนี่ยหนิงทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีในวงการบันเทิงหนิงไม่เคย เดี๋ยวช้าหน่อยนะเอ่อหนิงบอกว่าหนิงไม่เคยไม่เคยรู้สึกน้อยใจสื่อ แต่ถามว่ามีความรู้สึกอยู่ลึกๆไหมบางทีมีนะคะ เพราะว่าพอเวลามีข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่เขียนคำว่า แฮชแท็ก นางร้าย แฮชแท็ก นางร้ายสายหน้าหน้าเหวี่ยง แฮชแท็ก นางร้ายสายมู แฮชแท็ก นางร้ายใจบุญ แฮชแท็ก ผู้จัดละคร ข่าวอ่ะมันก็จริงบ้าง ไม่จริงบ้าง แต่หนิงอาจจะต้องโดนลากเข้ามาเอี่ยวในวังวนของข่าวที่จริงบ้างไม่จริงบ้างเสมอๆ หนิงให้ความร่วมมือในการตอบคำถามทุกๆครั้ง หนิงไม่เคย ไม่มีครั้งไหนไม่ให้เกียรติทุกๆคน แต่บางข่าวมันก็ไม่ใช่หนิง และข่าวนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยวันนั้นจริงๆหนิงก็ตอบไปแล้วว่า ก่อนที่หนิงจะบินไปทำงานที่ต่างประเทศหนิงไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วก็เจอพี่ๆนักข่าวหนิงก็ตอบไปแล้วว่านางร้ายหน้าเหวี่ยงอ่ะวันนั้นอ่ะมันไม่ใช่หนิงแล้วมันก็ไม่ใช่หนิงจริงหนิงหนิงยังอยู่บ้านอยู่ค่ะแล้วหนิงก็เข้าใจว่าข่าวมันก็น่าจะจบไปตั้งแต่วันนั้นแล้วหนิงก็ไปต่างประเทศแล้วเรื่องราวมันก็ลากยาวมาจนถึงถึงตอนเนี้ยซึ่งหลายๆเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมากจนจนหนิงเองหนิงก็ไม่ไม่ทันตั้งตัวค่ะจริงๆหนิงยังใช้สถานะนั้นอยู่นะคะแต่แต่อย่างที่หนิงบอกค่ะว่าทุกครอบครัวแหละอย่างที่หนิงก็ยังย้ำเหมือนเดิมธรรมชาติของทุกๆครอบครัวมันมันมีมันมีปัญหาอยู่แล้วเวลามีปัญหาพี่ๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนิงเป็นผู้หญิงที่แบบพร้อมพร้อมแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่องที่ผ่านมาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าหนิงเองจะเป็นคนผิดหรือหนิงจะเป็นคนถูกและยิ่งถ้าโดยเฉพาะอะไรก็แล้วแต่ถ้าหนิงทำไม่ดีไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนิงพร้อมที่จะยอมรับแก้ไขแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นในทุกๆเรื่องอยู่แล้วและยิ่งถ้าเป็นเรื่องของครอบครัวเนี่ยหนิงก็จะต้องพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดมากกว่าเรื่องของหนิงเองส่วนตัวด้วยซ้ำถูกต้องป่ะคะซึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันก็อยู่ในช่วงของการของการต้องแก้ปัญหาถ้ามีอะไรที่มันที่มันชัดเจนพี่รู้อยู่แล้วหนิงว่าหนิงเป็นคนชัดเจนมากๆคนหนึ่งเหมือนกันค่ะคืออย่างที่หนิงบอกค่ะว่าทุกอย่างมันมันมันเร็วซะจนจริงๆแล้วเนี่ยหนิงเพิ่งกลับเดินทางกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็ยังเร็วซะจนหนิงตั้งตัวไม่ทันหนิงกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยหนิงก็มีเรื่องของเนี่ยเตรียมจัดงานเซวาวันนี้หนิงมีเตรียมต้องวางตัวละครเล่สลับร้ายเรื่องไอ้เล่สลับรักหรือเล่สลับร้ายเนี่ยเล่สลับรักเรื่องละครเรื่องใหม่ของหนิงแล้วหนิงก็ยังมีงานในบริษัทอีกเยอะแยะมากมายมันก็เลย มันทุกอย่างมันเร็วมากค่ะขอขอเวลาหนิงนิดนึงหนิงต้องใช้คำว่ามนุษย์แม่ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้สิ่งสำคัญที่สุดของคนเป็นแม่คือต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หนิงต้องทำ สิ่งนั้นหนิงก็แบบไอเนี่ยหนิงต้องวิงวอนแบบขอพี่ๆทุกคนจริงๆว่าข่าวบางข่าวเวลาที่มันเกิดขึ้นมาหนิงอะเข้าใจการทำงานของคนและหนิงรู้ว่าหนิงมั่นใจว่าทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยไม่มีใครเกลียดหนิงเพราะหนิงก็หนิงหนิงให้ความร่วมยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาหนิงให้ความร่วมมือที่ดีมากๆกับทุกๆคนเวลาใครขออะไรหนิงหนิงหนิงไม่เคยที่จะปฏิเสธทุกคนเลยทุกคนใช่ป่ะคะแต่ถ้าวันนี้หนิงอยากจะขอทุกๆคนสักสักเล็กน้อยว่าตอนนี้เวลาจะเขียนข่าวอะไรถึงถึงถึงเรื่องของหนิงอะอาจจะรบกวนนิดนึงว่าช่วยเมตตาหนิงนิดนึงเพราะว่าสื่อบางสื่อที่ที่เขียนออกมาเนี่ยลูกหนิงอ่านหนังสือเป็นแล้วอะค่ะแล้วก็ต่อจะให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์แต่ก็เริ่มอ่านภาษาไทยคล่องแล้วทุกๆเรื่องมันจะถูกจารึกเอาไว้บนโลกออนไลน์ที่ที่ที่มันลบไม่ได้หนิงเชื่อแหละว่าทุกๆคนที่ที่คอมเมนต์หรือว่าที่เขียนข่าวคงไม่มีใครมีเจตนาอยากที่จะทำร้ายความรู้สึกหนิงหรือความรู้สึกของลูกหนิงแต่ว่าบางครั้งอ่ะการสื่อสารหลายๆเรื่องอ่ะมันอาจจะสร้างแผลให้เด็กโดยที่โดยที่เราก็ไม่รู้หรือแม้กระทั่งวันนี้ที่หนิงพยายามมีสติในการที่ตอบเนี่ยคำพูดบางคำของหนิงหนิงก็อาจจะสร้างแผลให้ลูกหนิงโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันฉะนั้นอันเนี้ยหนิงวิงวอนขอจริงๆไม่ว่าจะกับหนิงหรือกับครอบครัวอื่นๆที่มีปัญหาในเรื่องตรงนี้ไม่มีใครอยากมีปัญหาหรอกค่ะซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหาอยู่ค่ะก็อย่างที่หนิงบอกค่ะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมันอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหาอยู่ถ้าแก้ไขแล้วมัน solution ในการแก้ไขปัญหาของทุกครอบครัวก็เชื่อแหละมันจะออกมาในรูปแบบไหนก็ไม่รู้แต่สำหรับหนิงทุกสิ่งทุกอย่างที่หนิงจะตัดสินใจในอนาคตต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับน้องณิรินซึ่งทุกคนก็เห็นความน่ารักของเขาเนอะว่าว่าเขาเป็นเด็กที่ที่น่ารักแล้วก็สตรองมากๆคนหนึ่งเหมือนกันซึ่งยิ่งเขาสตรองเท่าไหร่เนี่ยอยากให้ทุกๆคนแคร์เขาเยอะๆอะค่ะแล้วแล้วเมตตาเขาเยอะๆหนิงเชื่อว่าเวลาทุกครอบครัวเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดคือลูกเป็นเรื่องสำคัญจริงๆค่ะหนิงจบเท่านี้ได้ไหมคะขอโทษนะคะ